นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของเวรกรรมบาปบุญเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณชลัดเล่าให้ฟังครับ แกไป งานบวช เพื่อนแก แกบอกว่างานบุญในประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่สนุกสนานครื้นเครงได้หลายวัน กินเหล้ากันชนิดไม่มีอั้น มีตั้งแต่อุ่นเครื่องกันก่อนในวันศุกร์ดิบก่อนวันงาน มาถึงวันงานที่เจ้าภาพปล่อยเต็มที่พอถึงวันสุดท้ายของงาน คือวันเก็บของหรือว่าล้างผามเนี่ยซึ่งก็คือการรื้อเต็นท์เก็บล้างถ้วยชาม งานล้างผามเนี่ยเป็นงานช่วยผ่อนแรงเจ้าภาพเป็นการวัดน้ำใจตามแบบของคนไทย แม่ของพระใหม่นี่น่าอิ่มบุญใช่คุยกับพระอยู่สักครู่นึงอย่างห่วงใยก็กราบพระลูกกลับบ้าน ก็เหลือแต่คุณชลัดเนี่ยเป็นเพื่อนพระใหม่อยู่คนเดียว คุณชลัดมีเรื่องที่จะต้องคุยกับพระเพื่อนอีกบางเรื่องที่คาใจอยู่ตั้งแต่วันแรกที่เดินทางจากกรุงเทพมาถึงหมู่บ้านในหุบเขานี้ ไม่ใช่เรื่องความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านที่แปลกตาออกไป การเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นไปตามการหมุนของโลก หมู่บ้านเนี่ยคุณชลัดเคยมาอยู่กับเพื่อนที่บวชเนี่ย เคยมาทำไร่อยู่ด้วยกันระยะหนึ่ง เมื่อก่อนนั้นตอนที่ยังรุ่นรุ่นอยู่ ตำบลนี้ยังไม่มีโทรศัพท์ถนนเป็นลูกรังที่เปลี่ยนเป็นคอนกรีตในวันนี้ ผู้คนก็เหมือนกัน เปลี่ยนไปพร้อมกับวิถีชีวิตที่สะดวกคล่องตัวขึ้นกว่าแต่ก่อน ถนนหนทางระหว่างหมู่บ้านกับอำเภอและจังหวัดยังมีระยะเท่าเดิม แต่การเดินทางใช้เวลาน้อยลง ก็เพราะว่ามียวดยานมีรถยนต์ที่จะไปมาหาสู่กันให้มันเร็วขึ้น วันแรกที่คุณชลัดมาถึงหลายคนก็จำแกได้พวกรุ่นเดียวกันสมัยที่ทำไร่หัวหกก้นขวิดกินเหล้ามาด้วยกัน ดูรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าแก ลูกๆของเขา ก็อายุ 4-5 ขวบ ครั้งนั้นบัดนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างผิดตา ผู้หญิงบางคนที่คุณชลัดเคยนึกชอบและเคยพยายามเกี้ยวก็กลายเป็นสาวใหญ่ที่ครองลักษณะแม่บ้านเต็มตัวนะ แกก็นึกย้อนไปในวันที่ผ่านมาเมื่อครั้งกระโน้น แกก็เมาหัวปักหัวปั๊มอยู่ในหมู่บ้านเที่ยวแทะโลมสาวๆอย่างคึกคะนอง เพียงแต่คิดสนุกในใจเท่านั้นแล้วก็โซเซกลับบ้านไปนอน บางทีก็นอนในชายไร่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน น่าขอบคุณโชคชะตา ถ้าความห่ามในเวลานั้นออกฤทธิ์มากกว่านี้ ก็คือ ตัวแกและพระและเพื่อนอีกสองคน นะ ก็จะ ไม่มีโอกาส ได้มีลูกกับผู้หญิงสักคนหนึ่งที่นี่ พระเพื่อนนี่ ก็ไม่ได้มีเมียในหมู่บ้านนะเขาไปได้ผู้หญิงเมือง ในเมืองเป็นเมีย แล้วก็ไปใช้ชีวิตในตัวเมืองไร่ที่เคยทำก็ร้างไปกลายเป็นความหลังไปแล้ว ในกลุ่มที่คุณชลัดเคยรู้จักเนี่ย คุณชลัดจำน้อยได้ จำได้มากกว่าใครอื่นเช่นเดียวกับพระใหม่ซึ่งเขาจำได้มากกว่า มันเป็นช่วงหนึ่งที่ได้เจอกันคลุกคลีกันตอนที่ คุณชลัดกับพระบุญหนุนไปเรียนหนังสือพร้อมกันในกรุงเทพ การเวลาผ่านมาอาจจะเป็น10 ปี รูปเขาของเธอโครงสร้างโดยรวมไม่เปลี่ยนแปลง จะมีส่วนปลีกย่อยที่เปลี่ยนแปลงไปตามอายุตามวันเวลา วันนั้นนะพระบุญหนุนยังเป็นนาค ก็นั่งคุยกับเพื่อนของนาค ขณะที่นาคทักทายแขกเหรื่อน้อยก็ปราดเข้ามากอดอกเอียงคออมยิ้ม จ้องหน้าคุณชลัดอย่างล้อเลียนหน้าซูบตอบของเธอปกติก็คงซีดขาว แต่เวลาตอนที่เผชิญหน้ากับคุณชลัดนะใบหน้ากระแดงซ่านเพราะว่าฤทธิ์เบียร์ สวัสดีค่ะ จำน้อยได้เปล่า เธอก็ส่งเสียงแหบๆคงจะเป็นเพราะกินเหล้าแล้วก็ตะเบงเสียงร้องเพลงเฮฮาสนุกสนานกับเพื่อนขณะทำอาหารในโรงครัว คุณชลัดนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตรงเงยหน้าขึ้นจ้องมองเธอทำไมจะจำเธอไม่ได้ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน ในขณะที่คุณชลัดกับบุญหนุนกระอักกระอ่วนใจคิดจะเลิกเรียนกลางคันในคราวนั้น หากว่าน้อยนี่แหละไม่เหนี่ยวรั้งไว้ก็ไม่รู้ว่าจะมีวันนี้ของเราหรือเปล่า บุญหนุนจะได้เป็นพระบุญหนุนหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณชลัดก็ลุกขึ้นบอกน้อยโอ้ดีใจจริงๆนึกว่ายังอยู่ที่กรุงเทพเป็นยังไงล่ะสบายไหมเธอก็บอกสบายดีนะ เพื่อนร่วมโต๊ะ ขยับตัวปากก็สัพยอกหัวเราะกันคิกคักอ๋อ อุ้ยนั่งไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยในครัวอีกนี่รีบมาทักก่อนทักเฉยๆอะ ตัวสบายดีหรือเปล่ามีเมียมีลูกก็ยังอ่ะ มีแล้วมีลูกทั้งสองคนแล้ว ก็ถือว่าเป็นเพื่อนไม่มีเหตุผลจะต้องปิดบัง ไม่เคยคิดไกลมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว น้อยเป็นเพื่อนผู้มีพระคุณเหมือนกับเป็นพี่สาวด้วยซ้ำ แล้วก็ถามว่าเอาแล้วน้อยล่ะ คุณชลัดก็นึกในใจว่าจะพูดอะไรเรื่องอะไรแต่ยังไม่ทันพูดน้อยก็ตัดบทก่อนเอาละละตามสบายนะตัวคงจะอยู่เป็นเพื่อนพระใหม่ก่อนใช่ไหมล่ะ บางทีถ้าตัวไม่รีบกลับเนี่ยเราอาจจะได้คุยกันแต่ว่าตอนนี้ขอตัวก่อนนะ บอกกับพวกว่าจะมาทักแฟนเก่าหน่อยขอตัวนะ พักพวกร่วมโต๊ะก็เฮกันเกลียวเมื่อน้อยพูดสัปยอกว่าคุณชลัดเป็นแฟนเก่าของเธอ ไม่ทันสิ้นเสียงเฮ รูปร่างสูงโปร่งในชุดกางเกงยีนเสื้อลายสก๊อตสีเข้มพับแขนก็หันหลังเดินทะมัดทะแมงจากไป แต่คุณชลัดบอกว่าคิดว่าเธอซูบลงกว่าแต่ก่อน นั่นเป็นเวลาที่ทุกคนกำลังสารวนหัวหมุนอยู่กับกิจกรรมในงานตามหน้าที่ จากนั้นคุณชลัดก็ไม่ได้พบกันน้อยอีกเธอคงจะกลับไปช่วยเก็บของที่บ้านพระหรือไม่ก็อาจจะกลับบ้านไปแล้ว อันนี้แหละที่อยากจะ คุณชลัดอยากจะคุยกับพระบุญหนุน คุณชลัดคงไม่มีเวลามากพอจะไปคุยกันน้อยที่บ้าน คืนนี้ นอนกับพระใหม่ที่กุฏิของท่านสายๆก็จะต้องกลับกรุงเทพแล้ว บ่ายๆจวนเย็นพระสงฆ์น้ำเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันที่เก้าอี้ตรงระเบียงกุฏิหลังเล็ก มองไปทางตะวันตกของลำห้วยสายดั้งเดิม คู่หมู่บ้านก็ไหลเอื่อยรินอยู่บน และบนตลิ่งถัดไปก็คือหย่อมบ้านเรือนไม่กี่หลัง คุณชลัดก็เอ่ยถามเพื่อนพระใหม่ ว่าท่าน น้อยมันไม่ไปอยู่กรุงเทพอีกแล้วเหรอแล้วไอโยล่ะ มันก็ไปไปมามา แต่อย่างที่เห็นน่ะ มันไม่สดเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วคงจะลำบาก เรื่องไอโยแฟนเขาเนี่ยเรื่องมันยาวมาก ท่านจะรู้สึกอย่างไรเนี่ยคุณชลัดอ่านไม่ออก พระดึงบุหรี่จากซองมาจุดควันขโมงเหีย คุณชลัดก็ยังนึกว่าพอนุ่งห่มเหลืองแม้จะระยะสั้นๆเพียงพรรษาเดียวเท่าที่ลามาบวช พระเพื่อนก็น่าจะเริ่มนับหนึ่งหยุดบุหรี่เสียแต่นาทีที่ก้มกราบพระอุปัชฌาย์อาจารย์แต่ว่าช่างเถอะเป็นเรื่องของท่าน น้อยมันน่าสงสาร ไม่รู้นะกูอธิบายอะไรไม่ได้มากก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเล่าได้พระเล่าถึงเรื่องหัวเลี้ยวหัวต่อในวัยรุ่นของคุณชลัดกับเพื่อนทั้งสามคน ก็คือบุญหนุนที่บวชเป็นพระเนี่ย ในพินโยแล้วก็ในเขียน คุณชลัดกับบุญหนุน ไปจากทางเหนือส่วนพินโยกับเขียนเนี่ยมาจากอีสาน ส่วน คุณชลัดแยกไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งบุญหนุนกับ คุณชลัดไม่ได้เข้ากรุงเทพพร้อมกันจึงไม่ได้เรียนที่เดียวกัน บุญหนุนพบกับเขียนที่โรงเรียนกวดวิชาย่านสนามเป้า แล้วต่อมาพินโยซึ่งรู้จักกับเขียนมาก่อนก็มาร่วมกลุ่ม เหตุที่ทุกคนเข้าไปคลุกคลีอาศัยเหล้ากินเหล้ากินข้าวที่บ้านของน้อยกับพี่สาวนั้น เริ่มจากบุญหนุนเป็นคนบ้านเดียวกับน้อยแล้วก็พี่สาว สองสาวไม่ได้ปิดบังว่าเธอทำอาชีพหมอนวด ต่อมาไม่นาน บุญหนุนก็ย้ายที่นอนตรงห้องโถงที่ใช้เป็นที่นั่งกินข้าวกินเหล้าเข้าไปนอนกับใหญ่ พี่สาวของน้อยเช่นเดียวกันกับพินโยกับน้อยก็คงจะถูกชะตากันดี พอโยกับน้อยรู้จักกันไม่นานน้อยก็รับว่าพินโยน่ะเป็นสามี ส่วน ในเขียนกับคุณชลัดนี่ไม่เกี่ยวมาอาศัยอยู่เฉพาะวันเมาเขียนอยู่วัดมะกอกส่วนคุณชลัดก็อาศัยแฟลตพี่เขยอยู่ในกรมทหาร ชีวิตที่เป็นอยู่ในเวลานั้นไม่มีอะไรซับซ้อนเปิดเผยกันชัดเจนว่าบุญหนุนกับใหญ่ก็ครองคู่เป็น ผัวเมียกันทั้งที่ยังเป็นนักเรียน เช่นเดียวกับพินโยกับน้อย คู่ของบุญหนุนกับใหญ่ดูออกว่าไม่ได้พึ่งพากันเต็มตัวคือไม่ได้เกาะเมียกินเพราะว่าบุญหนุนมีฐานะทางบ้านดีเงินไม่ขาดมือ ดูเหมือนทั้งคู่จะพอใจเป็นเพื่อนนอนกันมากกว่า ข้อนี้บุญหนุนยอมรับว่าคุยกับใหญ่แล้วซึ่งเธอไม่ปฏิเสธว่าเป็นความพอใจที่ไม่มีข้อผูกมัดอะไร ไม่มีการหึงหวงไม่เป็นเจ้าข้าวเจ้าของถ้าไม่พอใจก็ยังมีความเป็นเพื่อน ผิดกับคู่ของน้อยกับโย น้อยเนี่ยเอาจริงเอาจัง เธอดูแลเอาใจใส่โยราวกับทูลไว้บนเกล้า โยไม่กลับไปอยู่ห้องเช่าอีกแล้วย้ายมาอยู่กับน้อยที่บ้านเช่าเปิดเผยตัวเองว่าเป็นผัวเมียกันชัดเจน กลางคืนราวเที่ยงคืนโยจะออกไปรับน้อยแถวเพชรบุรีตัดใหม่ ทำอย่างนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้น้อยเป็นเมียแล้วก็ทำตลอดมาจนเรียนจบนี่ก็คือเสน่ห์ของโยที่น้อยชื่นชอบ ระยะต่อมาก็ต่างก็รู้กันว่าพินโยนี้ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากทางบ้านอีก ภาระทั้งหมดมาอยู่ที่น้อย น้อยเต็มใจดูแลนะเสมือนหนึ่งเป็นผู้ปกครอง ทั้งค่าเทอมค่าเครื่องเรียนซึ่งแพงแล้วก็เปลืองมากเนื่องจาก บุญหนุนแล้วก็เขียนแล้วก็โยเนี่ยเรียนศิลปะอุปกรณ์การเรียนแม้จะใช้เขียมยังไงก็ยังแพงกว่าเรียนวิชาอื่น บุญหนุนเนี่ยเรียนโรงเรียนกวดวิชาเพียงปีเดียว พี่สาวคงเห็นทำไม่ดีก็เลยจัดการลากเอาตัวไปอยู่ด้วยแล้วก็เรียนเกษตรกรรมที่เธอสอนอยู่ต่างจังหวัด ดังนั้นใหญ่กับบุญหนุนก็เลิกรากันไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษเหมือนที่คนทั้งสองเคยพูดเอาไว้ ส่วนโย สอบเข้าโรงเรียนศิลปะของรัฐบาลได้ เขียนย้ายไปอยู่กับป้าแถวบางนาสำหรับเขียนเขาก็ไม่เดือดร้อนนักเรียนไปตามปกติเมื่อจะแวะเวียนไปหาโยเขาก็มักจะนัดเอาคุณชลัดไปด้วยไปกินเหล้ากับโย ใหญ่แล้วก็น้อย เมื่อบุญหนุนย้ายไปเรียนต่างจังหวัด ใหญ่ก็มีผู้ชายมีฐานะดีมาช่วยเป็นค่าใช้จ่าย เราเรียกแกว่าเฮีย เฮียเนี่ยมักจะมาตอนบ่ายๆ ทุกคนก็จะต้องไปบ่ายด้วยการหนีเรียนไปมั่วอยู่กับพวกเขา ความสัมพันธ์ของเฮียกับใหญ่นี่น่าจะต่างกับความสัมพันธ์ของบุญหนุน ช่วงนี้ไม่มีใครเอ่ยชื่อบุญหนุนด้วยเกรงว่าจะกระทบกับผู้อุปถัมภ์ใจกว้างเหมือนทะเลรายใหม่คือเฮีย ซึ่งดูแกจะหลงไหล เจ๊ใหญ่เนี่ยเอาการทีเดียว เพราะเจ๊ใหญ่นี่ใจนักเลงเสียงดังบทบาทแสดงความพิศวาสเปิดเผยรุนแรง บางคืนคุณชลัดเมาพับหลับอยู่ที่ห้องโถงข้างวงเล่า เสียงการต่อสู้ยามดึกดื่นก็เล็ดลอดออกมาจากห้องของเจ๊ใหญ่กับเฮีย แม้จะอยู่ชั้นบนก็ยังได้ยินชัดเจนนะ คงไม่เพียงแต่คุณชลัดเท่านั้นที่สังเกตเห็นว่า น้อยเนี่ยรักโยหัวปักหัวปั๊ม คนอื่นก็คงจะเห็นอย่างเนี้ยน้อยมักจะเอาเรื่องโยก่อนหากไม่ไปรับหรือว่าหากโยหายหน้าไปจากบ้านเพียงสักคืนเดียวเธอจะต้องร้องห่มร้องไห้แสดงความน้อยเนื้อต่ำใจตัดพ้อต่อว่าอย่างที่เราคาดไม่ถึงว่าน้อยซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวพบปะผู้ชายมากหน้าหลายตา รู้ตื้นลึกเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์ของผู้ชายสารพัดชนิดมาอย่างโชคโชนจะมาหวั่นไหวกับผู้ชายอ่อนหัดเหมือนไก่เพิ่งหัดขันไม่ถึง2 ขวบอย่างโย เจ๊ใหญ่ก็เคยเตือนน้อย มึงจะไปเอาจริงเอาจังอะไรกันนักหนานะอีน้อย เอาอย่างกูสิตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันไม่มีอะไรแน่นอนมึงคอยดูเหอะมึงรักมันมากมึงก็ประเคนให้มันเข้าไปเหอะ พอวันหนึ่งมีอันให้มันต้องไปตามทางของมันอีตัวอย่างมึงอ่ะมันจะเห็นหัวเหรอ น้อยก็ตะแบงใส่พี่ก็คอยดูสิ มันไม่เห็นค่าอะไรที่ทำให้มันทุกอย่างก็คอยดูว่าฉันจะทำยังไง เจ๊ใหญ่ก็หัวเราะเยาะใส่นะทำยังไง <laughs> กูจะคอยดู โยอยู่กับน้อยมาจนจบปวช. ก่อนหน้านั้นโยก็ ยอมรับความจริงว่าน้อยนะมีบุญคุณต่อเขาเขาพูดเสมอเมื่อนั่งฉอเลาะกันในวงเล่าเอ้ยผมไม่สนใจหรอก ใครจะว่าผมมีเมียยังไงผมถือว่าเมียผมเลี้ยงดูส่งเสียผมให้เรียนจนจบ ผมมีงานทำเมื่อไหร่น้อยก็จะไปอยู่กับผม จริงไหมน้อยฮะ อาจจะมีบางคนในวงอยากจะอาเจียนเจ๊ใหญ่กับเฮียในหัวเราะฮือไม่ปริปากอย่างคนทันโลก แล้วก็หันเหไปคุยเรื่องอื่นเหมือนกลัวคนในวงเล่าจะเก้อหรือว่าสำลักอะไรตายคาวง เวลาเป็นเดือนเป็นปีนั้นเหมือนมันสั้นผ่านไปวูบวาบอย่างที่เราไม่รู้สึกอะไรนัก เจ้าเขียนกับคุณชลัดไปเรียนต่อเชียงใหม่แล้วก็เรียนไม่จบทั้งคู่ แต่เขียนก็ยังดีดีกว่าคุณชลัดเขาได้ทำงานโรงพิมพ์ที่นั่นแล้วในที่สุดก็ได้เมียซึ่งเป็นลูกเจ้าของบ้านที่เขาเช่าอยู่ ทราบในตอนหลังว่าเมียของเขียนนี่เป็นครู ส่วนชลัดนี่เซซังกลับบ้านด้วยความอับอายเพราะล้มเหลวเรื่องการเรียน หันไปรับจ้างเขียนป้ายโรงหนังอยู่พักหนึ่ง จึงได้พบกับบุญหนุน แล้วก็พบกับเพื่อนอีก 2-3 คนจึงรวมหัวกันไปทำไร่ที่บ้านของบุญหนุน ทุกคนก็ทำไร่กันเพียงฤดูเดียวก็หมดแรงหมดปัญญาจะทำต่อ แยกย้ายกันไปตามทางบุญหนุนจบเกษตร จากต่างจังหวัดเขาสอบเข้ารับราชการได้เพื่อนอีก2 คนก็ค้าขาย ส่วน คุณชลัดนี่ตุรัสตุเรไปหลายจังหวัดที่สุดก็มาได้งานฝ่ายศิลป์นิตยสารฉบับหนึ่งในกรุงเทพ ทั้งหมดนี่ก็คือเรื่องราวที่ส่วนหนึ่งคุณชลัดรับรู้ร่วมกับทุกคน ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของน้อยกับพินโย พระบุญหนุนรู้มากกว่าใครท่านรู้จากปากของน้อยเนื่องจาก บุญหนุนทำงานในตัวเมือง ห่างจากตำบลในหุบเขาเพียง30กว่ากิโลเมตรเขาแวะเวียนมาที่บ้านแม่เสมอ พระบุญหนุนเล่าเรื่องนี้จากการถ่ายทอดของน้อย หมอนวดผู้อุ้มชูชายหนุ่มด้วยพลังที่คิดว่ามันเป็นความรักด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานตากหน้าทอดร่างซึ่งเธอคาดหวัง มีหวังกับอนาคตที่เธอเชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้ไม่ใช่ฝัน เจ้าโยก็โชคดีเหมือนเคยเขากลับบ้านแล้วก็สอบบรรจุเป็นข้าราชการครู เมื่อเรียนจบปวส.เขาหายจากชีวิตน้อยไปหลายเดือน จนน้อยทนทุกข์ทรมานเพราะความห่วงหาอาทรถึงคนที่นอนด้วยกันทุกคืนเกือบตลอด 3-4 ปีเธอก็ตามหาเขาจนพบ แล้วก็เป็นการพบเพื่อจากพบเป็นครั้งสุดท้าย นิยายที่เขียนกันมาหลายสิบหลายร้อยเรื่องว่าด้วยเรื่องความรักของโสเภณีผู้ทุ่มเทจริงจังกับความรัก แล้วที่สุดนางเอกก็ต้องรับบทผู้พ่ายแพ้ผิดหวังทุกเรื่องและทุกคนเหมือนกับนางเอกคนก่อนๆราวกับถูกสาป นางเอกชื่อน้อยในเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง โยปฏิเสธว่ารู้จักกับเธอเมื่อเธอไปพบ ตอนแรกน้อยโกรธต่อมาน้อยใจ อารมณ์ปุถุชนเป็นอย่างนี้เสมอพอคั่งแค้นถึงที่สุดเธอก็เกือบจะบรรลุธรรมด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเองโง่เองคิดเองเออเองมาตลอด เพราะไม่เคยหาเหตุหาผลของความเป็นไปได้ไม่ได้ที่สุดเธอก็ยอมรับความจริงว่าโยน่ะสูงเกินไปแล้ว เขามีทางเลือกของเขาเองซึ่งแตกต่างกับเธออย่างสิ้นเชิง พระบุญหนุนบอกว่าน้อยเคยมาร้องไห้ให้เห็น เมื่อมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่ครูจะมีเมียเป็นโสเภณี หัวใจของผู้ถูกรานรักไม่เพียงเหี่ยวเฉาแอบเร้นอยู่ภายในเปลือกกายที่หุ้มใจ ระยะหลังน้อยทำงานไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยท้อแล้วก็เมาหนักไปดูเธอแก่เกินไปจนดูเหมือนระดับที่เคยรักษาเนื้อรักษาตัวเป็นดาวเด่นมาตลอด ไม่สามารถจะเหนี่ยวรั้งให้มันทอดระยะความสดใสให้ยาวนานต่อไปได้อีก เธอถูกจัดระดับให้ลดขั้นลงมา เธอก็ไปทำงานไม่สม่ำเสมอเพราะว่าหมดเรี่ยวหมดแรงจนพี่สาวต้องดุด่า ในที่สุดเธอก็กลายเป็นนกพเนจรอิสระเสรีกับงาน จะออกบินหากินก็ต่อเมื่อท้องหิวไม่ต้องขมักเขม้นเอาเป็นเอาตายเพื่อแสวงหาอนาคต เธอมักจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดบ่อยๆมาช่วยคนทางบ้านทำนาทำไร่แล้วก็กลับไปหาทุนรอนเป็นครั้งคราวอย่างเสียไม่ได้ พระหนุนบอกว่า ไม่รู้น้อยมันคิดยังไงเดาใจมันยาก แต่ที่รู้ก็คือไอโยนี่ทำหน้าเกลียดมาก อ่ะแล้วโยเป็นไง เจ๊งอะสิ เมียมันที่อีสานส่งข่าวถึงกูตั้งแต่มันรถคว่ำส่งมา 2-3 หน เจ้าโยเป็นอัมพาตท่อนล่างทุกวันนี้ต้องนั่งรถเข็น งานก็ไม่ได้ไปทำแล้ว คุณชลัดนิ่งอยู่นานคิดไม่ออกว่าจะพูดยังไง ที่สุดก็นึกถึงน้อยในความทรงจำเป็นภาพน้อยชัดเจนตั้งแต่เมื่อครั้งที่เธอเปล่งปลั่งสดใสตอนอยู่กรุงเทพ กับภาพที่พบเธอวันก่อนที่บ้านของพระ ความหลังแจ่มชัด ด้วยเพิ่งผ่านตาริ้วรอยของความหม่นไหม้จับอยู่ที่ตา โรย เขียวคล้ำบน รอบวงตาที่ทับอยู่ด้วยรอยย่น เรือนกายที่เคยแน่นตึงได้สัดส่วนก็เปลี่ยนไปแล้วเอวใหญ่ขึ้นตะโพกลีบ แล้วน้อยรู้เรื่องไหม ที่ว่าเจ้าโย จะเป็นอัมพาต รู้สิ รู้จากกูนี่แหละก็ไม่เห็นพูดอะไร เข้าใจว่ามันร้องไห้ บะ นี่เธอยังมีน้ำตาให้กับเจ้าโยอีกเหรอ คุณชลัดคิดในใจ พระก็พูดต่อไปบอกว่ากูถามมันมันก็บอกว่ามันไม่ได้ร้องไห้ให้ใครทั้งนั้น มันร้องไห้ให้กับตัวเอง แล้วท่านคิดว่ามันเป็นเวรกรรมของใคร พระบุญหนุนก็นิ่งอยู่ครู่หนึ่งถอนใจปล่อยควันบุหรี่ขโมง เข้าใจว่าเป็นบาปกินหัวน่ะ บาปที่เกิดจากการทรยศมึงว่าไหม ทรยศมันก็ไม่ต่างจากอกตัญญูตรงไหนล่ะใช่ไหมล่ะหรือมึงคิดยังไง คุณชลัดก็นิ่งตรองมองมือไปทางลำห้วยใหญ่ ตะวันลับดอยไปแล้ว คุณชลัดก็ชั่งใจว่าพรุ่งนี้เช้าก่อนจะกลับกรุงเทพ ควรจะไปพบน้อยสักครั้งดีไหมเพียงชั่วแวบเดียว แล้วก็คุณชลัดก็ตอบตัวเองได้ว่าไม่จำเป็นต้องพบเธอ แล้วก็รู้อะไรจากเธอมากไปกว่านี้อีกแล้ว ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของชีวิต ที่มีวิถีทางแตกต่างกันนะครับมาประสบพบกันแล้วก็ต้องแยกจากกันไป กัมมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจริงๆครับ